สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ปั้นตุ้มหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ต้นกล้าก็หมดแล้วนะครับ รอรุ่นต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ อันนี้ต้นกล้าก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสายพันธุ์สีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำตุ้มให้นะครับ ทำให้อย่างดีนะครับ อันนี้จะเป็นสีม่วงครับ อันนี้ก็คือจะปลูกติดได้เลยนะครับ นี่ทำให้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็คือสีม่วงนะครับ นี่นะครับ สวยงามออกหน่อทุกตุ้มเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เก็บมาฝากครับสำหรับหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์สีม่วง โอเคครับ สวัสดีครับ